นะครับใน สี่สิบเก้า คนจริงๆเราเราค่อนข้างที่จะ มีความชัดเจนในบางคนแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
นะครับเพียงแต่ว่าเราเปิดโอกาสให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เปิดโอกาสให้มาพูดคุยว่ากระแสเงินที่ไหลเวียนเข้าในระบบนั้นเนี่ย
อืม
รับมาจากใครอะไรอย่างไร นะครับตรงนี้ ถ้าชี้แจงได้ก็คือได้ถ้าชี้แจง ไม่ได้หรือว่าชี้แจงเราดูแล้วเนี่ยประเมินแล้วชี้แจงอาจจะไม่ได้ สอดคล้องกับความเป็นจริงตรงนี้จะพิจารณาในเรื่องทางกฎหมายต่อไป
ที่บอกว่า สองหมื่นล้านบาท
ค่ะ
ครับนั่นคือกระแสเงินหมุนเวียนซึ่งคู่ขนานจากการปฏิบัติการในวันนั้น
อืม ค่ะ
ทางเจ้าที่ก็มีการอายัดบัญชีทั้งหมดอีกหนึ่งร้อยสี่สิบบัญชี
โอ้ ครับ
นะครับคือเงินหมุนเวียนทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ล้านแต่เรามีการอายัดพร้อมกันกับการตรวจค้น
โอ้โฮ
อืม
นะครับซึ่งตัวเลขว่าอายัดได้เท่าไหร่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางธนาคารกำลังทยอยตอบกลับมาแต่ว่าหลักหลายล้านบาทนะตอนนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผอ.เขมชาติขยายอีกก็น่าจะมากกว่านั้นอีกใช่ไหมฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขยายต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
โอ้
เหมือนเคสที่ทาง ดี เอส ไอ ไปจับกุมเมื่อสองวันที่ผ่านมาไปตรวจยึดทรัพย์ที่จังหวัดลพบุรีก็เช่นกัน
ค่ะ
โอ
อืม
นะครั้บ เคสนั้นก็ใช้เวลาเป็นปีใช่ฮะที่ไปไปเปิดตู้เซฟยี่สิบเอ็ดตู้
ที่ไปเจอเซฟ แล้วก็ไปเจอทรัพย์สินมีพระเครื่อง
ครับ เจอทองรูปพรรณประมาณห้าร้อยบาท
เห็นบอกว่าเป็นโมเดลการสืบสวนสอบสวนที่ไม่ใช่เป็นเส้นตรงธรรมดาแบบนี้
ครับ
แต่เป็นแบบย้อนเกล็ดกลับเข้ามา
ครับ ครับใช่ฮะ
ก็คือมาจากกระแสเงินก่อน แล้วก็ย้อนกลับมาถึงต้นตอเป็นยังไง
ครับ
ฮะ
อะคะ
เราต้องมองว่ากลุ่มผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรแรงจูงใจของแต่ละคนแต่ละคดีเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับบางคดีต้องการด้วยความมีความเครียดแค้นส่วนตัวบางคดีมาจากในเรื่องของการหึงหวงในเรื่องชู้สาวนะครับ
อา ค่ะ
อืม
อย่างในคดีนี้วัตถุประสงค์หรือแรงจูงใจที่เขากระทำความผิดเนี่ยคือต้องการเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กการเปิดบัญชีม้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
คนกลุ่มนี้ต้องการเงินฮะ
อืม
ครับ
แทนที่เราจะไปเริ่มจากตัวระบบไปไล่ว่า location หรือตัว ไอ พี หรืออะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยทางเทคนิคตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องจับมือทางสกมชซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านเทคนิค
ค่ะ
นะครับแต่ในเรื่องของการไล่กระแสเงินนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรามีการประสานกับทางปปงอีกทางหนึ่งด้วย
โอ
ครับ
ในการไล่กระแส้ เงินว่าเราไปถึงตัว จุดจบเลยว่าเมื่อกระแสเงินไปจบตรงไหน
อืม
เราก็มีการย้อนกลับมาว่าทุกจุดที่เกี่ยวข้องกับเงินเราค้นทั้งหมดแล้วก็จริงตามที่เราสันนิษฐานก็คือว่าในจุดตรวจค้นที่เข้าไปค้นนั้นเนี่ยเราไม่เจอหลักฐานเฉพาะกระแสเงินหมุนเวียน
ฮะ อืม
นะครับเราเจอหลักฐานบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้แล้วก็สอดคล้องกับการทำผิด
ฮะ
เช่น เปิดหน้าจอเขาเรียกว่าทำ on-site ก็คือการเปิดหน้าจอแล้วดูในที่เกิดเหตุเราพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์
ค่ะ
นะครับเราพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดธุรกิจ การรับแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีที่
อืม
ไม่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องประสานทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติอีกทีหนึ่งว่าเขาในระบบนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยมาอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งแต่จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยจากผู้ปกครองบ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขออนุญาต
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวค่อยไปขยายกันต่อคือมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วแล้วเป็นเครือข่ายเดียวกันไหมฮะที่มีเงินหมุนเวียนถึง
ในทุกมิติ
สองหมื่น ล้านกับในส่วนของเครือข่ายแม่มนเนี่ยฮะ
ครับ คนละเครือข่ายครับแต่ว่าที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างเนี่ยให้เห็นว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเรา ในการตรวจค้น สิบเอ็ด จุดอาจจะไม่จบเท่านี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเราพบเหตุต่อเนื่องมีการซุกซ่อนทรัพย์สินที่ไหนอย่างไรเนี่ยเราก็จะเดินต่อ
ครับ
ค่ะ
เมื่อทราบเบาะแส ดังนั้นพี่น้องประชาชนหากท่านทราบเบาะแสนะครับทราบผู้เกี่ยวข้องในการทำผิดสามารถที่จะแจ้งทาง ดี เอส ไอ หนึ่งสองศูนย์สอง ได้นะครับซึ่งเราจะเก็บไว้เป็นความลับแล้วก็ไม่ต้องมาเบิกความในชั้นศาลนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเรายืนยันว่าเราจะมีการคุ้มครองดูแลผู้ให้เบาะแสอย่างเต็มที่ครับ
เออขอให้ไว้วางใจ
ค่ะ
ดี เอส ไอ นะในยุคของท่านเขมชาติเนี่ยนะเตรียมขนลุกไว้เลยนะผู้ก่อเหตุนะ